สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้เพิ่นยกปลาให้เบิ่งแล้วครับนี่ครับพี่น้องมาเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ปลาอีหยังครับนี่ ปลาตองโอ้ใส่บักใหญ่ๆยกมาเบิ่งอีกนะครับบักใหญ่ๆครับ โอ้หมานตัวนี้ มื้อนี้นะครับพี่น้องผมขับรถผ่านหนองกันจอบ้านหนองกันจออำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มาพ่อเพิ่นหาปลานะครับมาเจอเพิ่นหาปลาอยู่พอดีครับพี่น้อง ครับ โอ้เอาโซ่นะครับโซ่เนี่ยจกออกมาโซ่นะครับ นี่แหละครับเพิ่นเพิ่นหาปลานะครับพี่น้องอยู่ หนองกันจออำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ เอาละเดี๋ยวมาเบิ่งกันสู้มานะครับพี่น้อง เออเป็นวิถีของชาวบ้านนะครับในการทำมาหากินนะครับพี่น้องครับ น้องน้องนี่นี่ เขาเอิ้นว่าหนองกันจอนะครับพี่น้องครับพุ่นละเพิ่นก็หากินอยู่กลางน้ำพุ่นละครับพี่น้องแต่ว่าผมก็ใส่กล้องที่มันซูมได้นะครับซูมมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาโอ้บักใหญ่เลยปลาปลาคอใหญ่บ่ครับเนี่ย ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้ใหญ่แห้งครับตัวนี้ครับ โอ้สุดยอดใส่ปลาตองใหญ่สุดเอาล่องเอาปลาตองใหญ่สุดมาเบิ่งนะครับ เอาจกจกจกออกให้เบิ่งในที่ละครับ <laughs> เนี่ยบ่เห็นจกออกให้เบิ่งนะครับ Sisaket Channel ครับ เออเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า YouTube ด้วย YouTube Sisaket Channel มือแรงนี่แหละครับมือแรงนี่ละ เออเอาโอ้นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับ สุดยอดสุดยอดโอ้หมานตัวนี้เนาะ ปาดคือหมานคักหมานแน่เถอะได้ต้องบักใหญ่ๆเลย
ตกป้าน้ำกันเด้อ
โอ้ครับครับขอบคุณครับ
จักล่างผู้ใดอาจจะผู้ใดเป็นดารา
อือหือเจ้าเจ้านี่เราเป็นดารามือนี่ ผู้ผู้เขากล้องถือปลานี่แหละครับเป็นดารา ครับ โอ้เด็กหน่อยก็เล่นน้ำไปทั้งหลังมวนครับมวนมวน สุดยอดสุดยอดนี่แหละครับปัญหา หาปลาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านในการทำมาหากินครับของพี่น้องของอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ อันวิธีหาปลาแนวนี้เขาเอิ่นว่าวิธีหยังครับเนี่ย อันอันวิธีหาปลาแนวนี้เขาเอิ่นว่าวิธีหยังครับเนี่ย
เขาเอิ้นวิธีมั่ง มั่ง
อ๋อเอาเหาะบ่ครับเนี่ยเขาเอิ่นว่าเอาเหาะบ่ครับเนี่ย อ๋อเขาเอิ่นว่าเอาเหาะ
จะปอมห้อง
โอ้เหาะธรรมชาติ
เธอจะเอาไหมฉันจะขึ้นแล้ว สั่งเธอไป
โอ้เด็กน้อยก็เล่นน้ำอย่างม่วนเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นวิถีของชาวบ้านนะครับในการ ทำมาหากินนะครับพี่น้องครับอยู่หนองกันจอบ้านหนองกันจออำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่หนองกันจอนะครับพี่น้องครับเบิ่งครับ โอ้หนอง หนองบักยางกวางเลยนะครับพี่น้องมื้อนี้มีชาวบ้านมาหาปลากันสองกลุ่มใหญ่ครับพูน อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ทั้งพุ่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับนี่ผมเห็นนี่กลุ่มนี่เพิ่นหมานนะครับพี่น้องครับ เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับเพิ่นบอกว่าเอาเหาะนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ นี่เพิ่นเอาเหาะนะครับพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอด นั่นแหละครับพี่น้องครับก็คือวิถีชีวิตการทำมาหากินของชาวบ้านนะครับของชาวศรีสะเกษเฮานะครับ อยู่ที่หนองกันจอนะครับเป็นหนองน้ำสาธารณะนะครับโอ้เฮ้ยอะไรนั่นงูบ่งูหรือหยังนั่นน่ะ ฮะ โอ้งูป่าก็เอาบ่ครับเนี่ย
ปลาไข่
โอ้ ผมนึกว่ามันเอาเอางูป่า โอ้งูป่ามันก็ติดมาน้ำหันคือกันบ่ อืมใส่ครับปลาตองไงครับ โอ้นี่ซูมมาให้ดูเลยครับปลาตองบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ โอ้หมานหมานหมาน สุดยอดครับพี่น้อง โอ้บ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องนะครับมันก็สิสั้นๆในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็สามารถซูมมาให้พี่น้องเบิ่งได้นะครับพี่น้องถึงแม้ว่าสิอยู่ กลางน้ำนะครับพี่น้อง ครับดูนะครับไกลครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ใส่กล้องที่ สามารถซูมได้นะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel และแฟนเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ